ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ GameStation Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนมาชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 25 เนาะของตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเติมไปทั้งหมดประมาณ 12,000 บาทใช่ไหมแล้วมีแผนจะเติมเพิ่มอีกประมาณ 3,000 บาท เพราะว่าหลักๆเลยคือไอ้นี่ครับ เฉินซินวิถีกระบี่เนาะเป็นตัวละครสาย combo คี ฆ่าตายตีต่อนะครับแล้วตัวละครของเขาเนี่ยเมื่อเก็บ stat ครบ1 stat แม่งตีติด cri แน่นอน 100% แถมแม่งมีบวก cri damage สูงสุด 149% อะ damage บวกอีกประมาณ 98% ลด damage 49% คือตัวแม่งเก่งมากนะครับบอกเลยแถมความโกงของเขาเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆอัพถึง3ดาวแดงเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวละครของเขาเนี่ย ถ้าเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะได้ตัวของวิญญาณยุทธเว้ย200แล้วทุก turn เนี่ยจะได้ค่าวิญญาณยุทธ150เพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่ล่าง กายแท้แม่งตลอดที่แม่งโกงมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมมีใบกาชาประมาณ575ใบใช่ไหมแล้วก็เหลือจาก Battle Pass อีกประมาณ46ใบใช่ไหมแล้วก็กะว่าจะซื้อพวก6เพชรเนี่ยทุกวันกับ18เพชรผมซื้ออย่างเงี้ยทุกวันเนาะก็คือตั้งแต่6ปีปอไซซีแล้วก็ตัวของ ถังเฉินใช่ไหมซึ่งผมภาวนาถ้าสมมติรอบนี้เป็นปู่กระบี่ก็ดีนะแต่ว่าก็ต้องเติมเพิ่มแต่ว่าถ้ามันเอาตัวปู่กระบี่ไปไว้ตัวที่6เลยก็จะไม่ได้เติมเยอะขนาดนี้แต่อย่างที่บอกมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่าถ้าตัวปู่กระบี่เข้ามาเร็วเนี่ยเราก็สามารถเก็บเศษได้เร็วขึ้นจากกิจกรรมต่างๆนานาด้วยเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสแล้วก็กะว่าจะเปิดให้มันได้สักประมาณ700ครั้งนะเพราะว่ามันมีของที่เอาไว้ใช้กับกิจกรรมในวันที่28ของเซิร์ฟเวอร์มันจะมีไอ้พวกเนี้ยเอาไว้ใช้อีกทีนึงเพราะฉะนั้นกะว่า700ครั้งก็น่าจะพอหรือไม่ก็ถ้าเปิดให้ได้สัก5ดาวแดงเนี่ยก็พอแล้วเนาะแล้วก็วิญญาณยุทธของผมเนี่ยมี 1,000 ใบเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับเราเอาวิญญาณยุทธที่เราเลือกอันเก่าออกเลย แล้วเราเอาเป็นของใหม่ปลูกกระบี่และ6ปีผม1ดาวแดงแล้วเพราะฉะนั้นผมจะเปิดจนกว่า ปู่บีจะ5ดาวหรือไม่ก็6ปีก3ดาวแดงแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นตัวของปอไซซีแบบนี้ถึงจะคุ้มนะครับตัวของ6ปีก3ดาวเปลี่ยนเป็นปอไซซีปอไซซีตันแล้วก็เปลี่ยนเป็นถังเฉินนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันต้องใช้ประมาณ11ชิ้นน่ะถึงจะสามารถอัพเป็น5ดาว ได้นะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าอ่ะมาดูแล้วกันแล้วก็อัตรา rate drop เนี่ย40 ครั้งจะการันตีตัวตำนานแต่ว่าไม่ได้การันตีตัวของเขานะโอกาสออก 50% เพราะฉะนั้นถ้าเราโชคดี40ปุ๊บออกก็มีโอกาสได้ถังเฉินเฉินซิน 50% ตัวอื่นก็ 50 เปิดนะครับประมาณนี้ละกันส่วนใหญ่ไม่ได้หลุด rate มากขนาดนั้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ200 ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้1ดาวแดงเดี๋ยวมาดูนะถ้าเปิดครบ200 ครั้งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเหลือ375เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าเราอัปเกรดได้กี่ดาวนะครับมาขอให้ได้หอยโดนนะครับ อุ้ยหมูหนวด โลแรกยึดเค ของจริงว่ะโอ้ไม่ก็ปู่ใบไอ้เหี้ยกูจะรั่ว โอ้โหน้อง จบแล้วพี่ชาย โอ้โหตัวแรกมาก็เหงาเลย โอ้โหการันตีไปดิ โอ้อีก4ครั้ง
หนทาง
โอเค
ไกล
เชี่ยคือถ้าไม่ใช่แม่งนี่กูหลอนเลยนะเพราะว่าการการันตีเนี่ยถ้าเราได้ตัวละครระดับตำนานเนี่ย2ครั้งครั้งที่3ถึงจะเป็นตัวของปู่กระบี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าซวยจริงๆคือ40ครั้งไม่ได้อีก40ครั้งเป็น80ครั้งไม่ได้ตัวต่อไป120ถึงจะได้เพราะฉะนั้น ก็ โอ
หนทาง
้
ไกล
30ครั้งได้โอเค ผมว่าตู้พิเศษอ่ะมันไม่ได้เกลือเท่าตู้ธรรมดาตรงที่มันมีโอกาสหลุด2ตัวมาพร้อมกันบ่อยมากที่ผมเปิด ID คุณเดียโบมานะ โอ้มา30 40การันตี อันนี้การันตีครับ มา ทีเผลอหน่อยไอ้เหี้
ปลายน้ำบาดาล
ย
ข้าจะได้พำนักณที่แห่งนี้ได้นานยิ่ง
อุ้ยตัวหลุดก่อนตัวก่อนเมื่อกี้มันมีโอกาสได้ตัวละครระดับพิเศษทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ6ปีกนะครับ เห็นไหมปอไซซีแล้วก็ถังเฉินเนี่ยมันมีโอกาสหลุดหมดเลยเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นแม่งได้ถังเฉินกะว่าจะเป็นตัวละครที่ ไม่น่าจะทำให้1ดาวแดงอ่ะเดี๋ยวทำปอไซซีเสร็จปุ๊บไปปีปีตรงที่แบบมี combo โจมตีเพิ่มเติมเฮ้ยอันนี้ดวงผมเกลือมากครับ40ครั้งโอเค เอ๊ะมันน่าจะ ไม่ได้200แล้วแหละผมว่านะสำหรับผมอะ เฮียไอเฮียเกลือ
หนทาง
โอเคอันนี้ อ่ะ200ครั้งนะ คือต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันผมซื้อ Battle Pass มา1ตัวเนาะเพราะฉะนั้นผมจะมี1ตัวฟรีๆใช่ไหมอยู่แล้วใช่ไหมเปิดมาเนี่ยปัจจุบันได้ประมาณ250กว่าเศษ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวอัพทั้งหมดเลยรูปเดียวปึ้งอันนี้5ดาว อันนี้3ดาว ต้องการอีก2ตัวถึงจะเป็น1ดาวแดงแสดงว่าในเลทเนี่ยเหมือนที่ผมคิดจริงๆด้วยคือถ้าเราดวงแย่นะ มันจะใช้ประมาณ300ครั้งถ้าเราดวงดีคือ200ครั้งจะได้1ดาวแดง อันนี้มันหลุดเลทแบบ2ตัวจากตัวแรกใช่ไหมแล้วก็ ไอตัวถังเฉินอะถ้ามันไม่หลุดเลทเลยคือมันได้แบบโอ้โหไอเหี้ย
ข้าว่าความสามารถ
กูจะบ้า อันนี้ครั้งที่30อุ้ยกูดูดวงเกลือมากครับ อุ้ย30โอเค เอ้ยมันจะ5ดาวแดงให้ผมไหมนี่5ดาวแดงต้องใช้ประมาณ อีก2ตัว1ดาวแดงใช่ไหม โอ้โห เยอะเลยครับประมาณ
ฟ้าเคยตกปีกนกฟินิกซ์ยังไม่
10โอ้ยอ้วนไฟ ไม่ โอ้โห กูไม่หลุดเลทเลยไอ้เหี้ย น้องชาย คุณพระ1ดาวแดงโอ้อย่างน้อยก็ต้อง3ดาวแดงครับ ถ้า5ดาวแดงนี่คือ อีกประมาณ8ตัวอีกประมาณ8ตัวได้5ดาวแดง มันจะถึง8ตัวไหมล่ะปัญหา โอ้โห อันนี้คือดวงอย่างแย่เลยครับคือหลุดอ้วนไฟมาหลุดหัวเลน่าต่ออันนี้ตัวต่อไปยังไงก็ได้แล้ว โอ้ดวงผมแย่มากครับอัปรีมากเลยและ2ตัวไม่หลุดด้วย โอ้โหหลุดว่ะ มา10ครั้งโอ้โหไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ไม่ด่านี่ไม่โดนเลยเอ้ยปีปีตรง อุ้ย ครั้งที่20ออกก่อนเหลืออีกกี่ครั้งเลยตอนนี้100ได้เพิ่มขึ้นอีก1ตัว คิดว่าน่าจะได้3ดาวอยู่นะถ้าแม่งไม่หลุดเลทนะการันตีว่ะ โอ้ย โอเค โอเค10ครั้งต่อมาได้เลย โอ้ จะเอาดาวเพชรให้กูเลยใช่ไหมโอเคพอหลุดตัวอื่นแล้วตัวมาเลย โอเค เฮ้ย10ครั้งว่ะ โอ้สุดท้ายการันตีโอเค หมดพอดี เปิดไปตอนนี้ฟึบ ฟึบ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 แล้วก็ได้ของเพิ่มแล้วก็วิญญาณยุทธมาแล้ว1ชิ้น อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวอัพดาวก่อนแล้วไปเอาของรางวัลเพิ่ม เพราะว่าถ้าเราอัพดาวอ่ะปึ๊บโอเคอุ้ยได้4ดาวครับ ได้4ดาวขาดอีก2ตัว ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีพวกตรงเนี้ยข้อดีของการเปิดตู้เลทในปัจจุบันเนี่ย มันจะมีไอเนี้ยเห็นไหม มันจะมีแบบพวกรางวัลเนี่ยอย่างเช่นตอนเนี้ย ได้มาแล้ววิญญาณยุทธอีก1ชิ้นผมต้องการอีก1ชิ้นก็จะเป็น เอ้ยต้องการอีก2ชิ้นถึงจะเป็น3ดาวแล้วก็ได้เศษมาอีก ถ้า5ดาวแดงเนี่ยจะได้ตัวนี้แต่ว่า หลักๆเลยเราขาดตัวละครอีก1ตัวว่ะ โอ้ยผมก็แบบเอาตรงๆนะ ผมกะว่า จะรอนะตอนแรกกะว่าจะรอแต่ว่า เฮ้ยมันเซียนว่ะมันอีก1ตัวน่ะ มันอีก1ตัวนะ อย่างน้อยก็เก็บไว้รอบหน้าได้ไหม อันนี้30ได้1ได้10ใช่ไหม เรา อยากให้5ดาวแดงไปเลยนะ เอาไปเลยแล้วกันนะครับ มาลองดูหน่อย อ่ะกดทีละครั้งหน่อย แม่งได้เลยกูฮาเลยนะกูสาซื้อไปแล้ว โอเคเกลือไป1อีก10ใบ ปึ๊บ โอ้ย90แม่งกระแพงเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย อีก7ครั้งได้แต่ว่าได้ SSR ตัวไหน ขอร้อง2ตัวไม่ออกเลยครับถ้ามัน2ตัวออกปุ๊บผมสลับผมนะ
เจ้าพอป้องกันนิ้วเก่า
กาชา ID ผมแม่งหลุดเลทเยอะมากเลยว่ะ
อยู่นี่แล้ว
หลุดเยอะมากโอ้กูว่าแล้ว
ถึงแม้วิญญาณ จะล่าข้ามาตัว
โอ้ย มันก็อยากรีวิวก่อนนะ สุดท้ายผมคิดว่ามันน่าจะได้ซื้ออยู่นั่นแหละแต่ว่า โอ้
หนทางกระบี่ไกลลิบตา
ย
จากตามหา
โชคดี โชคดี โชคดีไป ผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าต้องซื้ออีกรอบนึงคือเริ่มแบบเริ่มไม่ไหวแล้ว โอเคอันเนี้ยคืออันนี้สงสำหรับการที่แบบดองมาตลอดเลยนะโหคูปองเหลือแบบ ปองเหลือ100เดียวอะ่ะเท่ากับประมาณ35 บาทเองนะ โอ้โห ปูบีกูบอกเลยตึงเปรี้ย แล้วก็นี่ไงล่ะน้องวิญญาณยุทธเข้าไป1อันแล้วก็วิวัฒนาการนะครับปึ้งเป็น2ดาวแล้วก็ต้องเปิดอีก2อันคราวนี้เรามาเปิดวิญญาณยุทธต่อ วิญญาณยุทธเนี่ย80 ครั้งการันตีซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกตัวละครที่เข้าใหม่มานะครับมันจะมีกิจกรรมเปิดวิญญาณยุทธสูงสุด800 ครั้งจะได้กระดูกวิญญาณระดับมิติ ซึ่งถ้าเป็นปู่บีอ่ะผมจะเลือกตัวนี้มาแล้ว เพราะว่าเอาให้ตัว damage หลักของเราเนี่ย มันเก่งหน่อยนะครับเพราะว่านึกว่ามันจะเข้ามาอีกนานไงอันนี้อาวุธลับดินประสิวเพราะฉะนั้นรอบนี้คือยังไงก็ต้องเปิดให้ครบ800เอาให้มันได้กระดูกวิญญาณพิเศษนะครับ เอากูเปิดผิดอันไอ้เหี้ย ผมว่าแล้วทำไมมันเป้มันคนละโอ้โหกูทำไปเพื่ออะไรน้อง เหลืออีก29ครั้งนี้อย่างน้อยก็ต้องการันตีนะโอ้ผมว่าโอ้ยหลอนหลอนหลอนเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเพิ่งถึงเลยหลอนโอ้โหกูเสียดายเด้10อันครับ เฮ้ยมันต้องเป็นอันนี้ผมก็ว่าปกติมันมีให้กด cancel เลยไงเนี่ยผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ให้ cancel วะ อันนี้คือเก็บดองมาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะ โอ้โหการันตี80ชิบหายได้6ปีกด้วย เอ้ยมึงก็โหดไปโอเคได้อันที่60มาแล้ว1โหดวงกูโหดมาก6ปีกมาอีก ส่วนใหญ่มันจะเล็งอันข้างหน้านะแต่อันนี้ทำไมมันเล็งอันข้างหลังวะ โอเคปูบี6ปีกเหลืออีก2ตัว ถ้าจำไม่ผิดก็จะได้3ดาวนะครับเพราะว่า6ปีกผม ทำมา1ดาวแดงแล้วไงตัวละครมันเอามาใช้ได้ละ โอ้โหการันตีแอกเป็นของ กบรีเฉินซินก็ดีครับ กะว่าถ้า6ปีกโอเค6ปีกกะว่าถ้าได้ อีก แบบอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อีก1ตัวจะได้เปลี่ยนเป็นปอไซซี เอ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึงเผื่อมันตันละ โอเคเหลืออีก1เฉินซิน ผมเปลี่ยนก่อนเลย เอาตรงๆนะตอนนี้ โอ้มันควรเอามาเปลี่ยนแทน6ปีกนะแต่ว่า ปีกเราล่างเทพ อันนี้มันต้องเปลี่ยนกับถังซานแต่ว่าดาวแดงหมดเลย ไม่มีวงแหวนหมาป่าอีกโอ้หมาป่ากับ2ตัวนี้ ถังซานนายเสียสละไปก่อนนะ
ทางกระบี่ไกลนภา
เดี๋ยวนายไปอยู่ทีมรองก็ได้
จะตามหาสุดล่าฟ้าเขียว
มันต้องมีตัวบัฟให้6ปีกมัน skill ด้วย วิญญาณยุทธ โอ้โหอีก4ชิ้นนะครับ5ดาวว่ะ เฮ้ย วัดมาได้เรื่องอยู่นะ ไม่ใช่อีก4อีก3ป่ะ อ่ะมา ต้องดูดีๆครับเดี๋ยวมองข้าม โอเค6ปีกครบ เปลี่ยนเป็นโปรเซซี กะว่าเอามาเล่นเพิ่ม buff damage อยู่แล้วโปรเซซี แต่ว่าตอนนี้โปรเซซียังเล่นไม่ได้นะแค่3ดาวนะครับเอาวิญญาณยุทธเข้ามาเก็บไว้ก่อน โปรเซซี เอาของถังเฉินมาด้วยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันอย่างน้อยมันจะได้เล่น เพราะถังเฉินตอนนี้แม่งดาวเยอะเฉยเลย โอ เค น่าจะอีก1อันปะ โอเค มาดูก่อน โอเคอีก1อันจริงๆ นึกว่าพลาดไงเดี๋ยวมันพลาดอีก อันนี้จริงเราเกินแล้วเนาะ800ที่เรา limit ไว้ใช่ไหมแต่ว่า ผมอยากให้มันได้5ดาวไปเลย1ชิ้นชิบหาย โอเคแม่งเอ้ยเหลือ9อันมาอันสุดท้ายเปิดไปพันกว่าๆด้วยนะมันมี1,060ใช่ไหมตอนแรกอะ โอลี่ชีตนี่ได้ของ มาหวานๆเลยครับ โอ้ได้กระดูกวิญญาณมิติ2ชิ้นเลยเหรอโอเคถ้าได้กระดูกวิญญาณมิติ2ชิ้นนี่คือ กูจ็อบเลยเพราะว่าผมนึกว่าผมต้องไปแลกจากกิจกรรม ตัวนี้ต่อไงไอตัวของหลงหลงเนี่ยต่อ แสดงว่าถ้าได้กระดูกวิญญาณมิติอันนี้คือ หลักๆเลยเราเลือกอันนี้ไปก่อนเพราะว่าถ้าเป็นปกติถ้าปู่กระบี่ยังไม่เข้าผมไม่เลือกนะ อันนี้มันเข้าปุ๊บเรา ก็
ดอกไม้เบ่งบานทักทายแขกนับ
หวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบเลย
ดาบเย็นเย็นจะเยือกทั่ว14แคว้น
ติดตั้งเลย ติดตั้งเดี๋ยวอัพดาวต่อด้วย นี่ ปึ๊บเข้ามา ปึ้ง อันนี้อีก2อัน อันนี้1ปึ้ง เอบวก damage เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัพหมวกต่อ เอาให้มันได้ประมาณสัก3ดาวก่อนครับโอเคอันนี้ก็วิญญาณยุทธ5ดาวเป๊ะ อันนี้หมดแล้วอันนี้คือตึงสุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว status ทุกอย่างบวก 40% อันนี้เอาให้แบบ ลูกพี่แกไปเลยแล้วก็อัปเกรดเดี๋ยว มือหน่อยมา เราจะหาว่าไม่40อีก เงินแม่งใช้เยอะชิบหายเลยครับ20ปุ๊บแล้วก็มามือ24ปึ๊บ โอเคอันนี้ไม่พอด้วยใช้ 200,000 เป็นไงตึงเปรี้ยบวกคีอากันคี damage โอ้เดี๋ยวต้องไปรีใหม่ครับไอ้พวกนี้ต้องไปรีใหม่ option ไปว่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวถอดไปใส่ให้เสี่ยวอู่ก็ได้ถังซานก็ได้แต่เอาตรงๆนะ6ปีกตอนนี้วิญญาณยุทธ 3ดาว
การประลองอย่างยุติธรรม คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
ผมแบบคือถ้าเราจะเล่นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ถังซานมันต้องใส่วงแหวน
ดอกไม้เบ่งบานทักทายแขกนับ
หมาป่า
ดาบเย็นเย็นจะเยือกทั่ว 14แคว้น
ทั้งหมดไงซึ่งหมาป่า 25,000 ปีมันมีอยู่แค่2 ตัวอันนี้มันเป็น
การประลองอย่างยุติธรรมไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
ถ้าจะเอาออกจริงๆคือต้องเอา
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุด
มารอสูรออก แต่ว่า
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
เอาถังซานใส่มารอสูรเพราะว่ามันเล่นเซตมันจะกลายมันถังซานจะกลายเป็นสายถึกแทน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีวงแหวน 25,000 ปีให้เลือกไหม ถ้ามีให้เลือกก็อาจจะเลือกเป็นหมาป่าเอามาแบบ3ตัวไว้ก่อนเลย อันนี้เพิ่ม buff damage เอา damage มาอีก
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
ถอดแล้วก็ใส่ ตั้งโอเค แล้วก็มันมีอีกอันนึง
การประลองอย่าง การอุทิศตนก็เพื่อให้ได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่
ถอด ตั้งโอเค บอกเลยว่าตึงเปรี้ย
ดอกไม้เบ่งบานทักทายแขกนับ
อันนี้คือ ทีเดียวเละ
ดาบเย็นเย็นเยือกทั่ว14แคว้น
นี่ร่างจริงวิญญาณยุทธด้วยปลดล็อก นี่ ไง ของแท้ดำพลังจาก7ล้านเป็น8ล้านอ่ะ โอ้โห ถ้าเรามาลองไอ้นี่หน่อยดิ มาลองดูเส้นทางโต้หลัวหน่อย ว่าตอนแรกเราไม่ผ่านใช่ไหมเราเอาไอ้นี่มา แทน ปึ๊บ
หนทางกระบี่ไกลลึก
แล้วบอกเลยว่าโหดจัด
จัก
แล้วก็กระดูก ปึ๊บ นี่ โอเค ดึงจัดตอนแรกไม่ผ่านนะเดี๋ยวมาดูครับ โอ้ลืมเปลี่ยนอาวุธลับด้วยแต่ไม่เป็นไร turn แรกกายแท้ครับสังเกตไหมเริ่มต้นมาเนี่ยหลอด วิญญาณยุทธของปู่กระบี่คือมันหลอดแดงเลยนะคือมันเกินไปกว่า100มัน stack ได้สูง200ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันเริ่มต้นมามันได้ประมาณ200ไอ้150เลย6ปีกฟันเพราะว่าเริ่มต้นมามารอสูรใช้ skill เนาะอูบีตีธรรมดาไอ้เหี้ยตายปุ๊บมึงตีต่อ ตายปุ๊บตีต่อโอ้โห โอ้โห โอ้โห บอกเลยของแท้ <laughs> ของจริงครับบอกเลยว่า complete แล้ว ถึงเราจะเปิดกาชาเกินไปอีกนิดหน่อยก็ตามเนาะแต่ว่าอ๋อลืมไปว่าถ้า5ดาวแดงมันได้ของเพิ่มโอเคได้ฉายาครับ ผมกะว่าจะไม่อัพถึง2ดาวแดงจะไม่อัพถึง2ดาวเพชรนะเพราะว่าถ้าเราอัพถึง2ดาวเพชรเราต้องใช้อีก6ตัวละครนะเพื่อที่จะได้ไอเนี้ย1อันผมว่ามันสิ้นเปลืองสำหรับผมเกินไปเพราะว่าเราสามารถฟาร์มเศษได้ในวันที่ วันที่31ของเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วเราก็ยังสามารถซื้อเศษตัวนี้ได้ด้วย นี่เปลี่ยนจากโปรเซซีเนี่ย ผมจะทำ ไม่ทำมัน2ดาวเพชรดีกว่าเดี๋ยวทำโปรเซซีต่อให้มัน1ดาวแดงจะได้เล่นกับทีมได้นะครับอ่ะแล้วก็ค่อยมาทำถังเฉิน1ดาวแดงต่อหลักๆก็ทำโปรเซซีไปหรือว่าถ้าเราอยากได้2ดาวเพชรจริงอ่ะ เรา ทำอย่างนี้ได้ก็คือเอาเป็นเฉินซินเลยปึ๊บแล้วไปเลือกพวกตัวเนี้ย ให้มันเป็นเฉินซินทั้งหมดเห็นไหมอันนี้ผมทำเฉินซินอยู่เห็นปะเรากดรับได้แล้วก็อันนี้6ปีก ใช่ไหมแล้วก็ ตัวพิเศษ มิติเวลานี่ ปึ๊บแล้วก็นี่เห็นไหมมันก็จะจบครับเรียบร้อย ปึ๊บ เราก็จะได้แบบตัวละครทุกตัวแถมยัง ตัวของค่าความสัมพันธ์เนี่ย เราไปบททดสอบได้ฟาร์มได้เห็นไหม นี่เห็นไหมผมฟาร์มเลย ถ้าจะฟาร์มเอาแบบไอเนี้ย2ดาวเพชรก็ทำแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำปอเซซีให้1ดาวแดงก่อนเพราะว่าปอเซซีมันมีกิจกรรมเอาไว้เลือกตัวด้วยนะนี่มันเลือกจากตรงนี้ได้ไง เนี่ยทำปอเซซีเนี่ยผมว่าจะทำ1ดาวแดงได้ง่ายแล้วก็กิจกรรมต่อไปเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีให้แลกตัวถังเฉินเว้ยเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะประมาณนี้อันนี้คือถือว่า complete สำหรับผมแล้วนะไม่กะว่าจะเกินไปกว่านี้แล้วเอา5ดาวแดงพร้อมกับอาวุธวิญญาณเนี่ย วิญญาณยุทธเนี่ยต้อง5ดาวอยู่แล้วแต่ว่าตัวละคร5ดาวแดงคือ stat มันสุดแล้วเท่าที่มันจะทำได้เนาะยกเว้น2ดาวเพชรก็คือลดการใช้ skill วิญญาณเนี่ยจาก3เหลือ2มันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับเนาะแต่ว่าเราเติมเล็กๆน้อยๆอ่ะผมว่าปู่กระบี่ตอนนี้ผมเล่นได้แล้วนะเหลือทำกระดูกวิญญาณส่วนนอกกับส่วนในอ๋อลืมอันนี้ด้วยนี่เดี๋ยวต้อง reset แต้ม ต้องเป็น cri damage ครับ cri damage แล้วก็ต้องเป็น cri rate ถามว่าทำไมมันตีติด cri แล้วต้องเอาเป็น cri rate เพราะว่ายิ่ง cri rate เยอะ cri damage มันยิ่งแรงไงถูกปะ เพราะฉะนั้นประมาณนี้ครับ cri rate cri damage แล้วก็ damage นะครับเดี๋ยวถ้าได้สุดมาอีกก็อัพ damage ไปเลยมันจะอัพได้ damage อีก20แล้วก็อัพอย่างอื่นได้อีก5อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกเลยว่าโค้งแท้นะครับตีแบบกูลำได้หมดอะตอนเนี้ยแต่ว่าอันดับ1เขาแม่ง ไปไกลอะโอ้โห2ดาวเพชรอะคุณพรีกูถามจริงนะครับ50,000 50,000ดูดิโอ้โห บอกเลยว่าฟันทีนี้ เหงาเลยอะ คุณพี่เหมือนทำรอเลยอะโอเคก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมแค่เนี้ยสุดแล้วเพราะว่ามันใช้ตบได้หมดเลยนะแล้วถ้าเราทำเรื่อยๆถึง2ดาวเพชรแล้วก็อัพของต่อไประบบกระดูกวิญญาณสามารถอัปเกรดได้นู่นนี่นั่นเนี่ย โอ้เก่งครับเก่งกว่านี้อีกก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ